สวัสดีครับทุกคนช่วงเล่นกินเที่ยววันนี้ จะพามาตามหาของอร่อยที่จังหวัดศรีสะเกษและที่อยู่ตอนนี้นะครับนี่สถานีรถไฟกันทารมหรือกันทรารมนั่นเองนะเอ๊ะเรียกยังไงกันแน่นะ <laughs> ซึ่งมันจะมีของอร่อยขึ้นชื่อประจำอำเภอกันทรารมอยู่นะครับอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือไก่ย่างกันทรารมนะครับเชื่อว่าหลายคนคงเคยได้ยินชื่อ แล้วก็เคยกินเคยชิมมาบ้างแล้วนะครับตามข้อมูลที่ได้มานะเขาบอกว่าถ้าไก่ย่างให้อร่อยขึ้นชื่อของกันทรารมนี่ต้องอยู่ที่หน้าสถานีรถไฟกันทรารมครับและตอนนี้ก็อยู่นี่เลยครับ สถานีรถไฟกันทรารมแล้ว เดี๋ยวเราจะไปซื้อไก่ย่างมานั่งกินกันที่สถานีรถไฟนี่ครับเพื่อให้ได้ feel ของอารมณ์แบบกินไก่ย่างรถไฟจริง ๆ เลย แต่คงไม่ได้ขึ้นไปกินบนรถไฟนะ <laughs> ไปงั้นเราไปตามหาไก่ย่างกันทรารมแล้วก็ไปซื้อไก่ย่างมากินกันดีกว่าครับไปคนไปไป มาแล้วเราก็ได้มาแล้วครับ ไก่ย่างกันทรารมมาถึงอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษถ้าไม่ได้กินไก่ย่างหน้าสถานีรถไฟกันทรารมเนี่ย ถือว่ามาไม่ถึงเด้อ นี่ได้มาแล้ว โอ้ยเขาห่อใบอะไรมาเนี่ย ไม่ใช่ใบตองเนาะ ใบอะไร โอ้ยหอมอ่ะนี่แล้วเราก็เอาใบนี่แหละวางรองเลยโอ้โห มาครับทุกคน มาไก่ย่างกันทรารม มาตามหาของอร่อยกันนี่ แล้วก็ได้อะไรเนี่ยแจ่วบองแจ่วปลาร้าบองมาด้วยหนึ่งกระปุก อืมหอมนะ แล้วก็นี่เลยครับ ข้าวหน่วย ข้าวเหนียว มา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 กินข้าวด้วยกันครับทุกคน ข้าวเหนียวไก่ย่างกันทรารมมาโอ้โหสาดมาจากอุบล มาหาไก่ย่างนี่มาตามหาไก่ย่างที่ กันทรารมศรีสะเกษเลยอืม มา อือหือ รสชาติที่คุ้นเคย เมื่อสมัยเป็นวัยรุ่น ขึ้นรถไฟผ่านสถานีกันทรารมย์แล้วเขาก็แบกขึ้นไปขายบนรถไฟ รสชาติยัง เหมือนเดิม อืม เดี๋ยวปลาร้าบอง มา แซ่บหลายพี่น้อง อืม ต้องแบบนี้เลย อือหือ อืม มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำกันมา อืม อืม ตอนนี้สิบนาทีเที่ยงพอดีโอ้โห อืม ขออนุญาต ยกกัดเลย อืม อืม แล้วก็นั่งกินอยู่ที่สถานีรถไฟกันทรารมย์ด้วยโอ้โห ได้ feel แต่ถ้าจะได้ feel จริงๆมันต้องแบบนั่งกินบนรถไฟไปด้วยนะได้ยินเสียงรถไฟจึ๊กจักจึ๊กจักจึ๊กจักด้วยเนาะอืม อืม อ๋อ ส่วนคลิปหน้าจะพาไปเล่นกินเที่ยวที่ไหน รอติดตามชมนะครับคลิปนี้ขอตัวไปกินข้าวต่อก่อนเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับ สุดจริง